กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Call of Duty Thailand ทุกคนครับวันนี้ผมก็มาพร้อมกับจอย Nintendo Switch นี่เองครับ ก็เผอิญว่า <laughs> ที่บ้านผมเนี่ยมีจอย Nintendo Switch อยู่พอดี แล้วก็ผมเห็นว่าโปรแกรม Steam เนี่ยมันรองรับจอย Nintendo Switch ผมก็เลยอยากรู้ว่าไอเกม Call of Duty Modern Warfare มันจอย Nintendo Switch ได้ไหม <laughs> ก็เลยลองเอามาเสียบ เสียบปุ๊บก็ใช้ได้เลย ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรเลย แต่ว่าปุ่มมันจะสับสนนิดนึงครับ ก็คือมันเป็นเหมือน Nintendo Switch เลย อย่างจอย PS เนี่ย ปุ่มตกลงมันคือข้างล่างเนาะ แต่อันนี้มันคือไม่ใช่ มันคือปฏิเสธของ Xbox ก็เหมือนกัน ปุ่มตกลงก็คือตัว A PS ก็คือตรงนี้ แต่ Nintendo Switch ดันอยู่ขวามือแหวกแนวกว่าคนอื่นเขา <laughs> มันก็เลยแปลกๆหน่อย เดี๋ยวเนี่ยครับ เดี๋ยวผมกดให้ดู เห็นไหมโอเคครับ เดี๋ยวเราลองเข้าเกมกันดูครับว่ามันเป็นยังไงเนาะโอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้าเกมมาแล้วนะครับsetting จอย ก็คือมันขึ้นเป็นของ Xbox เนาะ
Find and destroy all threats.
เป็น layout ของ Xbox หมดเลย RB โอเค RB อันนี้เป็นระเบิด โอเคตรงนี้เป็นนั่งจริงด้วยครับ ถ้าเป็นของ Xbox นั่งมันจะคือตัวนี้เนาะขวามือ แต่ตัวนี้กลายเป็นกระโดด มันจะสลับกันหมดเลย โอเค เราก็ต้องมาตั้งค่ากันให้มันเหมือนจอยปกติหน่อย อันนี้ก็เป็นกระโดดก็เป็นอันนี้ สไลด์ก็เป็น A ถูกแล้ว ส่วน Reload ต้องเป็นตัว Y ถูกแล้ว ส่วน Next Weapon ตรงนี้ โอเค ถูก cancel cancel โอเค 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 อันนี้ปกติแล้ว feeling analog เฮ้ย ผมชอบนะ ดีกว่า Xbox อีกสำหรับผมอะมันเหมือนจะไปเกือบ PS แต่ว่าก็เหมือน Xbox อยู่อะเอ้ย ผมชอบเลย เฮ้ย หันซ้ายหันขวาทันใจ โอเคครับ อนาล็อก ใช้ได้เลยครับ จากใจเลยครับ ดีมากเลยโห ดีกว่าจอย Xbox เลยมั้งอนาล็อก โอ้ feel แบบกระชับมือมากเลย จอย Nintendo Switch โอ้โห นี่ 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 โอ้โห แต่ปกติผมจะเล่นอย่างนี้นะ โอ้โห โอ้โห เอ้ย เอ้ย เอ้ย
Cruise missile standing by.
เออ เอ้ย ดีจัด เอ้ย ดีจัด เอ้ย ดีจัด โอ้ จับกระชับมือกว่าจอย PS ไอ้ดู PS5 อีก แล้วก็เข้ามือกว่า Xbox อีก เอ้ย สำหรับผมถนัดกว่า เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป อย่างเข้ามือเลย โอ้ ดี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 ครับ จอยมันราคาเท่าไหร่วะจำไม่ได้วะ <laughs> แต่สำหรับคนมีจอย Nintendo Switch ก็แล้วอยากเล่น Call of Duty แล้วไม่มีจอย PS ไม่มีจอย Xbox ก็เอาจอย Nintendo Switch มาเสียบได้ ดีด้วย <laughs> ไม่ใช่ดีธรรมดานะ ดีมากๆเลยสำหรับผมอะ เดี๋ยวผมต้อง แต่กับ Battle.net ผมไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้ป่ะนะ แต่บน Steam ใช้ได้แน่นอน เพราะตอนนี้ลองอยู่ ดีเลยครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ ปุ่มเปิ่มอะไรเข้ามือดีครับ มันจอยมันเล็กอะเนาะ มันเล็กกว่า จอยมันเล็กกว่า DualSense เยอะเลย เห็นไหม มันบางคนมันใหญ่ไปอะ ไอ้นี่มันเล็กเข้ามือมากเลย เหมาะสำหรับคนมือกลางๆอย่างเล็ก ผมว่าแจ่มเลยอันเนี้ย โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ผมทดสอบอะไรก็คอมเมนต์ไว้ในช่อง YouTube ได้เลยครับ ของดีครับ <laughs> ดี ดี ของดีครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันครับ